ค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องมักเด้า Channel คนรักบ้านจ้า วันนี้นะคะเราจะพามาชมบ้านนะคะ เพื่อนๆ150,000 บาทค่ะ โอ้โห เพื่อนๆต้องอยากได้และคือสนใจจริง ๆ ค่ะอันนี้คือเราคุยกับเจ้าของรีสอร์ทนะคะ ซึ่งบ้านตัวนี้นะคะ เจ้าของบ้านนะคะนำมาทำเป็นรีสอร์ทนั่นเองค่ะเพื่อนๆในงบ 150,000 บาทนะคะ เพื่อนๆสามารถนำไปทำไว้ที่บ้านสวนลงจอดรถนะคะ เพื่อนๆจะขนาดอยู่ที่ กว้าง 4 เมตรนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ยาว 5 เมตรนะคะ เพื่อนๆ ซึ่งประกอบด้วยกันนะคะ จะมี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำแล้วก็จะเป็น 1 ระเบียงหน้าบ้านนะคะ แล้วก็จะมีที่จอดรถนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในกันเลยนะคะ โรงรถนะคะ 4 เมตรคูณ 5 เมตรนะคะ เพื่อนๆทำเป็นเสาเฉียงๆนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ จะไม่ได้เทพื้นนะคะ ในส่วนของลานจอดรถนะคะ นี่จะเป็นด้านข้างของตัวบ้านนะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ส่วนหลังคานะคะจะเป็นหลังคาเหล็กนะคะ มุงด้วยเมทัลชีตนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในบ้านกันเลยค่ะ เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นระเบียงนะคะ ก่ออิฐบล็อกขึ้น1ก้อนนะคะ เพื่อนๆ ขนาดของระเบียงนะคะอยู่ที่ขนาด 1 เมตรนะคะ นี่ค่ะ กว้าง 1 เมตรนะคะ แล้วก็ยาว 5 เมตรนั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ จะมีพนักพิงหน้าบ้านนะคะ เอาไว้นั่งเล่นนะคะ นี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ส่วนประตูนะคะ ประตูทางเข้านะคะ จะขนาดอยู่ที่ 90 คูณ 2 เมตรนะคะ นี่ค่ะ ความกว้างจะเป็น 90 นะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็น 2 เมตรนั่นเองค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมด้านในนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นลักษณะภายในบ้านนะคะ แต่ตัวนี้นะคะเป็นเจ้าของรีสอร์ทนะคะ ซึ่งทำเป็นรีสอร์ทนะคะเพื่อนๆ ชื่อฮักจังรีสอร์ทนะคะอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ใกล้ๆกับวัดป่าปากโดมนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ มาเที่ยวอุบลราชธานีนะคะ สามารถมาพักที่นี่ได้นะคะ เพื่อนๆ ห้องกว้างสะอาดดูดีมากเลยค่ะ นี่ค่ะ พอเปิดเข้ามานะคะ ก็จะเจอเป็นห้องนอนนะคะ นี่ค่ะ เปิดเข้ามานะคะก็จะเจอเป็นบริเวณเตียงนอนเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีโซฟานะคะ เพื่อนๆไว้นั่งเล่นนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ภายในห้องนะคะจะทาด้วยสีเทาเข้มตัดกับสีเทาอ่อนนะคะ เพื่อนๆแสงมันอาจจะดูเหมือนเข้มๆนะคะ แต่ตามจริงจะเป็นสีเทาอ่อนนะคะ ทาด้วยสีเทาอ่อนนะคะ ตัดกับสีขาวค่ะ ส่วนฝ้านะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ จะมีนะคะโต๊ะเครื่องแป้งนะคะแล้วก็จะเป็นลักษณะของโต๊ะทานอาหารนะคะจะมีทีวีลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะเพื่อนๆราคา 150,000 บาทนี้จะไม่รวมเกี่ยวกับเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องนะคะ 150,000 บาทนี้คือจะเป็นลักษณะแค่ตัวบ้านนะคะเพื่อนๆที่เรานำมารีวิวนี่คือจะเป็นส่วนของรีสอร์ทนะคะขอบคุณเจ้าของรีสอร์ทนะคะที่เราให้เรามารีวิวมาแนะนำเพื่อนๆนะคะในราคางบประหยัดนะเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจอยากได้บ้านสไตล์นี้นะคะก็สามารถนำไปทำได้นะคะ ส่วนกระเบื้องนะคะจะปูพื้นด้วยกระเบื้องแกรนิโต้นะคะ60 คูณ 60นั่นเองค่ะเพื่อนๆหน้าต่างนะคะจะมีอยู่ที่2บานนะคะส่วนหน้าต่างนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นลักษณะของหน้าต่างนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะคะเอาไว้ตากผ้านะคะตากผ้าเช็ดตัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะให้เพื่อนๆมองข้างนอกนะคะ นี่ค่ะอันนี้จะเป็นมุมจากด้านในสู่ด้านนอกนะคะเองค่ะลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะพาเข้าชมห้องน้ำนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะประตูของห้องน้ำจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ประตูห้องน้ำนะคะขนาดอยู่ที่80 คูณ 2 เมตรนะคะ นี่ค่ะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะเพื่อนๆขนาดอยู่ที่2เมตรนะคะ2เมตรคูณ4เมตรนะคะเพื่อนๆด้านนี้จะเป็น2เมตรนะคะแล้วก็จะเป็นกว้าง2ยาว4นะคะในส่วนของห้องน้ำนะคะจะแยกส่วนของห้องเปียกนะคะแล้วก็จะเป็น ในส่วนของชักโครกนะคะ นี่ค่ะจะกั้นผนังด้วยแบบนี้นะคะ นี่ค่ะจะเป็นกั้นส่วนของห้องเปียกนะคะตัวกั้นผนังนะคะจะสูงประมาณ160เซนติเมตรนะคะ ความสูงนะคะเมตร60นะคะของตัวนี้ค่ะ ปูพื้นด้วยกระเบื้องนะคะ40 คูณ 40ค่ะ กระเบื้องนะคะผนังด้านผนังนะคะจะสูงนะคะประมาณ1เมตร80นะคะนี่ค่ะ ปูพื้นนะคะนี่ค่ะจากตัวพื้นขึ้นมาถึงนี้นะคะ1เมตร80ค่ะ จะมีหน้าต่างนะคะเป็นช่องระบายอากาศนะคะส่วนฝ้านะคะก็จะเป็นฝ้าเรียบนะคะเพื่อนๆลักษณะจะเป็นแบบนี้นะคะใช้หลอดไฟ2หลอดค่ะภายในห้องน้ำ นี่ค่ะ สวยหรูหรามากเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะอันนี้ก็คือบ้านนะคะในงบราคา 150,000 บาทนะคะหรือว่าเพื่อนๆนะคะสนใจนะคะอยากเอาไว้เป็นแนวทางนะคะก็สามารถเก็บไว้พิจารณาได้นะคะสำหรับคนงบน้อยๆแต่อยากมีบ้านในงบราคาแสนต้นๆนั่นเองค่ะเพื่อนๆจะมี1ห้องนอน1ห้องน้ำ1ระเบียงหน้าบ้านแล้วก็1ลานจอดรถนะคะในงบ 150,000 บาทราคานี้ไม่รวมเฟอร์นิเจอร์ค่ะหรือว่าถ้าเพื่อนๆนะคะผ่านไปผ่านมาแถวพิบูลมังสาหารนะคะอยากมาเที่ยวนะคะและมาพักรีสอร์ทสวยงามหรูหราแบบนี้นะคะเพื่อนๆในคืนละ450 บาทนะคะในฮักจังรีสอร์ทค่ะตั้งอยู่ในอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาพักได้นะคะที่พักสวยหรูสะอาดมากเลยค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวคลิปนี้นะคะเราจะขอตัวลาไปก่อนนะเพื่อนๆเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดความเคลื่อนไหวข่าวสารต่างๆนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะหาแบบบ้านมาให้เพื่อนๆชมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ